ทุกคนรู้ไหมคะ สาเหตุหลักที่ลูกค้าซื้อสินค้าของโรงงาน Workwear ไปแล้วพบปัญหาคืออะไร
โอ้มาดามซูซี่ครับ พอดีผมสั่งกางเกงเผื่อไซส์ไปหน่อยครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับ
มาดามซูซี่คะคือแม่หนูสั่งให้หนูเผื่อไซส์แม่บอกว่าเผื่อโตอะค่ะ เปลี่ยนไซส์ได้ไหมคะ
ก็คือการสั่งผิดไซส์นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าเวลาซื้อของนะคะจาก Workwear นะคะไม่ต้องสั่งเผื่อไซส์นะคะ ถ้าไม่มั่นใจในไซส์ดูจากตารางของเราก่อนนะคะแล้วค่อยสั่ง แต่ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ทักหาแอดมินแล้วก็แจ้งขนาดรอบเอวรอบอกให้กับแอดมินนะคะเพื่อแอดมินจะได้แนะนำไซส์ที่ถูกต้องและแม่นยำให้กับคุณลูกค้าค่ะ และหากคุณลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้สามารถทักแอดมินเพื่อส่งกลับมาเปลี่ยนได้เลยนะคะ Workwear เรายินดีให้บริการเปลี่ยนสินค้าถ้าลูกค้ายังไม่ได้ซักยังไม่ได้แกะป้าย แล้วก็ซื้อสินค้าไม่เกิน 7 วันค่ะ มาดามแนะนำนะคะว่าเวลาสั่งอย่าสั่งเผื่อไซส์นะคะ เพราะว่ากางเกงของเรายังยืดเพิ่มอีก 1-2 นิ้วค่ะ รอบเอวเท่าไหร่สั่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ชุดทำงานดีๆ ต้องใส่ Workwear Thailand นะคะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะ